อนไฟแรก เดี๋ยวเอาผ่านปะเอาผ่านมายังมา
ครับพี่น้อง
ฝั่งเสาแดงนะเล่นฝั่งเสาแดงนะสภาส่งจีมาละ
ยึดเอ้ยเอาเล่นฝั่งเสาแดงนะเว้ยอย่าลืมนะ จอดตรงเสาแดงแล้ว จอดตรงข้างบนนะที่มันเป็นกำแพงไม่มีที่ให้ไปต่อ
จอดฝั่งซ้ายนะเราต้องจอดฝั่งซ้ายเขาอยู่ฝั่งขวา
เราอยู่ฝั่งขวาโอเคไม่เป็นไร หายละ มีใครมาไม่ถึงไหม
ผม
มา
เดเพชรไม่ตกอ่ะ
ยังมันยังไม่ลงรถอ่ะพี่รอลงรถเนี่ย ไหลอ่ะ
โอเค
เนี่ยตอนนี้90อ่ะตอนนี้เปิดเงา
เปิดเงาวิ่งอยู่70ตอนนี้ปรับไฮ เดี๋ยวคนความแรงเว้ย
ไม่แรง
เปิดเงาวิ่ง120
มึงแค่เอ้ย
เอ้ยใครแหลมอะไรวะ
เก่าแต่เก่าอ่ะคุณดูทรงนะ
เปิดเงาวิ่ง120คอม2 ปี3 ปี
เสาแดงใช่ไหมพี่โป
นอกสนามในสนามอ่ะ
ไม่ขับมาตรงเสาแดงแต่ว่าเราต้องจอดตรงข้ามเสาแดง
ไม่มีไฟข้างหลังเหรอ
ตอนนี้ผมจะลั่นนะ
เดี่ยว พูดอะไร ระดับ ผมถาม
มาพร้อมยังพร้อมยังรู้พอยตัวเองนะมาลงเลยมา
พี่เล่นแผนไหน
เล่นแผนแรกแล้วก่อนเล่นแผนแรกแล้วก่อนเล่นกะลี่อ่ะแผน
ดูเชิงก่อนดูเชิงก่อนดูเชิงก่อนดูเชิงมึงก่อน
นะก็คือเหยียบขึ้นมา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  เหยียบมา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 
มา
ประมาณนี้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 
ตั้งใจเล่นหน่อยเว้ยหลายประสบการณ์แล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอย่านี่นะอย่าแผ่วนะอย่าแผ่วนะ
ตื่นตัวนะตื่นตัวนะตื่นตัว
ชนะนะ
เหมือนเดิมนะเว้ยเหมือนเดิมนะเว้ยเหมือนเดิมนะ กลางหลังบ้านเรานะกลางหลังบ้านเรานะเหมือนเดิมนะ ถ้ารู้ว่าเขาทะลุมาเราโยกให้ไวนะเว้ยตัดสินใจกันให้ได้นะเว้ยทุกคน
ประมาทนะพี่
อย่าลืมนะโยกให้ไว
อย่าประมาทนะอย่าประมาทนะ
ตัดสินใจ
เล่นเต็มที่ทุกคน
ตัดสินใจให้ขาดนะตัดสินใจให้ขาดนะอย่าประมาท
เอเซนเหมยรถเนี่ย
โอ้เฮีย
ตามนี้
จังปะวะฮัลโหล
ไล่นีออนก็เหมือนใช่ปะตอรี่ไฟที่แล้วอะไอนีออน
ไม่พี่ไม่ครับมีหลักฐานครับผมลงไฟครับพี่
แล้วใครไม่มาวะไอ้เหี้ยไอเซนมายังตอนเนี้ย ไอเซนมันอยู่ไหน
ไอ้ที่แล้วหัวน้ำตาลอ่ะ
ลงครับพี่อยู่กับพี่วิลลี่ผมจะชุบพี่วิลลี่แต่ว่าผมโดนเขาปิดด้วยท่าอะไรก็ไม่รู้ เพราะหมอชุบผมก็เลย
อันนี้ดึงศพมาฝั่งขวานะโอเคไหม
หมอชุบแล้วผมแคร์ครับพี่โป
โอเคโอเค
ตั้งใจนะตั้งใจนะน้องๆทุกคนมานะโดยเฉพาะอายุนะ
เสียงจะหายนะเสียงจะหายนะ
มึงเห็นไหมแนวกระดานมึงเห็นแนวกระดานปะเนี่ยมึงวิ่งกันกระจายให้เป็นแนวกระดานนะกระจายให้เป็นแนวกระดาน ตัวนะ วิ่งกันให้เป็นแนวกระดานวิ่งกันให้เป็นแนวกระดาน
โหลไอเป็ด story นี้ด่าไหมเนี่ย
เขาลงแล้วนะ
เอามาเซตดิเซตหน่อยเซตหน่อยเซตหน่อย
เอ้ยฟังกูนะฟังกูนะเอาศพทิ้งไว้บนเนินขวานะไอ้บนดินขวานะเดี๋ยวกูทิ้งเดี๋ยวกูเดินต่อให้
โอเคโอเค
มา
มาเซตหน่อยเซตหน่อยหยิบ
เยอะนะเว้ยตีตายแล้วศพกลับนะเว้ยตีตายแล้วศพกลับอย่าไหลอย่าไหลนะเว้ยตีตายแล้วศพกลับนะเว้ยเพื่อน อย่าไหลนะเว้ยตีตายแล้วศพกลับเลยด้วย
กระโดดหน้ากระดานหน่อยอย่านิ่งอย่านิ่งอย่านิ่ง
มาเต็มตัวเต็มตัวรอรับรอรับรอรับ
โอเคโอเคมึงฟังวิลลี่มึงฟังวิลลี่เนี่ย
เลยชนกันเลยชนกัน
อย่านัวดิ
เอาไว้อุ้มศพมาเอาไว้อุ้มศพมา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 
มาเลยเขาลุกมาแล้วลุกมาแล้ว
ไปต่อดิ
แลกบ้านเพื่อนแลกบ้านแลกบ้านเพื่อน
บ้านดึงมาดี5 คนอ่ะ5 คนที่บอกไว้อ่ะ
เอาข้างหลังเลยเอามาข้างหลังเลยเอามาข้างหลังเลยเอามาขวาหลังเลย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 
ใครลึกไปอ่ะใครลึกไป
ไหวแล้ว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 
เล่นทำศพกลางไฟ
แล้วกลางไฟดิ ไอไปกลางไฟเร็วๆไปเติมกลางไฟ
ศพมากลางไฟ
ปิดดิปิดดิ
กลางไฟเยอะๆกลางไฟเยอะๆไหวกลางไฟเยอะๆไหว
กลางไฟกลางไฟ
ไฟเยอะหน่อยกลางไฟเยอะหน่อยกลางไฟเยอะหน่อยไหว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 
ไปแล้วไปแล้ว
เป็นมีดเป็นมีดที่เป็นมีดที่เป็นมีด
เป็นมีด
ไปไปเติมเพื่อนกลางไฟหน่อยกลางไฟเขาตายเยอะกลางไฟเขาตายเยอะตามเติมเพื่อนกลางไฟ
เล่นมีดชุบ
วิลลี่เอ้ยวิลลี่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 ฟังกูเอาศพไว้ตรงกลางเลย
มีลุมยันเลย ตรงกลางตรงกลางเรากลางศพเยอะจัด
ไม่ต้องไปหลังบ้านมาเล่นกลางก่อนมาเล่น
ตาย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 
ฟังกูฟังกูเปลี่ยนมีดได้แล้ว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 พี่เปลี่ยนมีดได้แล้วพี่ไหวแล้วไหวแล้วคืนแล้ว
แทงเลย แทงหวย
ตายดิ
ไปนะขึ้นไปนะขึ้นไป
วายอย่าวุ่นวาย
อย่าลุม
เยอะไปเยอะไปฟังเยอะไปเยอะไปเยอะไป
เยอะไปเยอะไปสามคนสามคนคุยกันฟังพี่โปฟังพี่โป
แทงเลยโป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 กู
เอาแล้วไปอุ้มศพเพื่อนมาทิ้งแล้วไปเล่นต่อ
เยอะไปเยอะไปเยอะไป
ตาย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 
โหลมีดยัดไม่ต้องลำนะครับยัดไปเลยนะครับไม่ต้องลำนะ
คุยกัน
เฮ้ยเอ้ยเนี่ยเอ้ยเงียบหน่อยเงียบหน่อยเนี่ยเราคุยกับเขาเรื่องการบัฟว่ายังไงมั่งอ่ะเราบัฟเขาปะ
เมื่อกี้
ไม่
เขาบัฟเราปะ
มันกูไม่เห็นเราไปบัฟเขาเราไปบัฟเขาอ่ะเราไปบัฟเขาเมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่
ไม่ได้บัฟเรา
ไม่เป็นไรบอกว่าเขาคุยกับเขาคุยว่ากระชับมิตรอ่ะ
อันนี้ผมไม่บอก
อย่าไปบัฟ
ไม่เป็นไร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 เล่นไปเล่นไปอย่าซีเรียสเลยอย่าซีเรียสถ้าเล่นเราชนะก็เล่นไป
เปลี่ยน
ใส่เบียด
เล่น
ก็คือที่เราคุยกันอ่ะก็คือเราเล่นกันที่เดิมที่เดียวแล้วก็เล่นแบบไม่เอา cooldown ใช่ไหมที่คุยกันข้างบนก็เดี๋ยวถ้าเราพร้อมแล้วก็เหมือนเดิมส่งสัญญาณให้ผมหน่อยก็คือลงรถ
ได้
เวลามีดยัดกันอะไม่ลำได้ไหมครับแบบยัดไปเลยได้ไหมปั๊มเกาะเอาอะถ้าลำเพื่อนจะตายนะครับถ้าเจอไม้อะ
ฮัลโหลฮัลโหลไม่ประมาทนะไม่ประมาทนะไม่เอาแบบนั้นนะอย่าประมาทนะน้องชนะเห็นติดเห็นมาชนะง่ายแต่ไม่เอาประมาทนะ
ถูกครับ
เมื่อกี้มึงเอาศพไปเพื่อนไปทิ้งทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ไม่เมื่อกี้เดี๋ยวน้องเมื่อกี้พี่บอกว่าเมื่อกี้บอกว่าไง
มันเด้งออกหลุดมือ
โหลฟังดี เมื่อกี้บอกว่าไงเอาศพไว้บนดินทางขวาเดี๋ยวกูดึงต่อไปทางขวาแต่มึงเอาไว้ตรงรันเวย์พวกกูต้องดึงหลังกลับมาเพื่อเขามีพ็อปชุบที่พวกกูยังปิดได้
ไม่มึงฟังกูดิเขาดันมาจากทางขวาที่มึงจะให้กักเว้ยมันจะกักยังไง
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจ
เอาใหม่เอาใหม่เล่นเล่นเอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เมื่อกี้ชนะแล้วเพื่อน
เมื่อกี้สุดท้ายขอนิดนึงครับพี่เมื่อกี้มาอีกแล้วนะครับพอดีมันเห็นนะพี่โปแล้วก็บอกว่าทำไมมีพี่เลนมีพี่โปแล้วอ่ะมันสองคนแล้วทำไมไม่เข้าไปคนนะครับเป็นสามคนอ่ะถ้าตายคนนึงมันคว้าเพื่อนได้ทำไมไม่พูดกันนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแก้ใหม่แก้ใหม่เมื่อกี้มึงรู้พอยผิดพลาดมึงยังไม่คีนมึง
ไอเหนียวไอเหนียวจะรู้นะไอเหนียว
ทุกคนฟังกูนะลงเลยลงรถดิลงรถดิ
ฟังกูนะเอ้ยฟังกูนะตอนนี้เรารู้แผนเขาเนี่ยแล้วคือเขาจะมีปีกนะ เขาจะมีปีก3คนนะแผนตอนนี้
เฮ้ยเขาเอาแล้วเขาเอาแล้ว
เดี๋ยวกูจะดูปีกให้มาข้างไหนเดี๋ยวจะตรงข้ามกับปีกให้เดี๋ยวกูจัดการให้
สภาเขียนชื่อแก๊ง
อย่ามาต่อใกล้ไปใกล้ไปออกมาต่อมาต่อมาต่อ
เขาเขียนแล็กแจ็คนะพี่แล็กแจ็ค
ไม่เป็นไร
ประมาณนี้ประมาณนี้แค่นี้แค่นี้แค่นี้
โฟกัสเกม
ขึ้นมาขึ้นมาแพ้
อย่าประมาทนะเพื่อน อย่าประมาทอย่าประมาทนะเพื่อนขอร้อง ดึงศพเพื่อนได้นะเว้ยดึงศพเพื่อนได้นะเว้ยตีตายดึงกลับบ้านตีตายดึงกลับบ้านนะเพื่อนตีตายดึงกลับบ้านนะอย่าไหล
ฮัลโหลหลังบ้านหลังบ้านเอาดึงศพมาซ้ายนะดึงศพมาซ้ายดึงศพมาซ้ายนะดึงศพมาซ้ายนะ
รอเล่นเลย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 เล่น
มา
ชนดิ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 
เอาศพมาซ้ายเอาศพมาซ้ายเอาศพมาซ้ายตีตายเอาศพมาซ้ายเอาศพเพื่อนมาด้วยเอาศพมาซ้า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 ยดิ
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ตรงนี้ตายหมด
มันรับแล้วนะ
ดึงไปดึงไป
ไม่ห่วงบ๊อบเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
เพื่อนรีเพื่อนรีเพื่อน
เอาศพมาเอาศพมาเอาศพมา
มีใช่ไหม
เอาศพไปน้องเอาศพไปน้อง
ตายเยอะเพื่อนตายเยอะ
ไปกลางหน่อยไฟกลางหน่อยไฟกลางหน่อย
กลางหน่อยเล่นกลางหน่อยเล่นกลางหน่อยเล่นกลางหน่อย
ปล่อยศพไปเลยนะปล่อยศพ
กลางไฟตี ไปไฟกลางไปไฟกลางไปไฟกลาง
พี่ตือวิ่งขึ้นมาหยิบศพ
เอาเพื่อนดิเอาเพื่อนก่อนดิ
เฮ้ยหลังบ้านหายอ่ะสามคนอ่ะ
หาเพื่อนหน่อยหาหลังบ้านอ่ะเอาไปตรงซ้ายหลังเลยตรงนั้นแหละงั้นแหละ
จอดเล่นจอดเล่น
ไม่มีคนเข้าไปนะมีคนเข้าไปหลังบ้านแล้วนะมี
มีคนมาไป
คนเข้าไปหลังบ้าน
พี่ตือเปลี่ยนมีด
เอาศพไปเอาศพไปฟังกูเอาศพไป
เอาศพมาเอาศพมา
เอาศพดิไอเล่นเอาศพดิ
ไอยูโรป่ะยูโรกันพี่นะพี่จะลงยูโรกัน
เล่น
ไปยูโร
พี่นีออนพี่นีออนปิดได้ไหม
ส้มเลยดิก็ส้มเลยดิก็ส้ม
เล่นไปเล่นไปเล่นไปเล่น
ใกล้บ้านไปเอาศพ
เอาศพเพื่อนดิเอาศพเพื่อนดิ
ศพอย่าศพไปตรงนั้นแหละนี่
ศพไป
มันเล่นซ้ายดิมันเล่นซ้ายหมดดิ
เหมือนว่าเราต้องบุกบ้าน
ต้องแลกบ้านวะต้องแลกบ้านนะโดนนะ
ใจเย็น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 มึงตัวบอกดิมึงตัวบอก
เลยแลกเลยแลกเลย
วิ่งไปแลกบ้านอุ้มไปด้วยดิอุ้มไปด้วย กันไปด้วย
กันพี่ไม้
แลกบ้านนะแลกบ้านทิ้งทุกอย่างแลกบ้าน
พี่ไม้
ต้องแรก
ยัดพี่ยัดพี่ไม้ยัด
วิ่งมาใครอยู่ตรงกลางไฟอ่ะ
ไอ้อย่าหม่งได้ป่ะอย่าหม่งได้ป่ะเฮ้ยมึงค่อยเล่นได้ป่ะมึงรีบจังวะ ค่อยเล่นดิ จะชนะแล้วฟังกูจะชนะแล้ว
เล่นมีด
ปิดไลท์มายืนพับศพมายืนพับศพฟังกูมึงใจเย็น มึงมีสติมึงมีสติ
ไม้สัตว์ไหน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 เล่นไม้
พับศพ
ไหวสัตว์บ้าไหวสัตว์บ้าไหว ไอ้เหี้ยมึงบ้าเหรอคุย
ตามที่เสียงของพวกมึงไอ้สัตว์เล่นดีๆไม่เป็นเหรอไอ้สัตว์
เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรคุยไอ้เหี้ยคุยเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรตายก็ไม่ชนะไอ้เหี้ยเหี้ยตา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 ยกระจอกไอ้เหี้ย
ไม่ด่าไม่ด่าไม่เอาแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ด่าไม่ด่าไม่ด่า พอแล้ว เฮ้ยเอาสุดออกมาดีพวกเอ้ยมึงไม่ด่าได้ไหมไม่ต้อง เฮ้ยพอแล้วพอแล้วเล่นตั้งใจเล่นก่อน ไม่ต้องไปด่าเขา
คุย
มันโดนตรงไหนวะเฮียกูลั่นไปโคตรเยอะเลยไอ้เฮียมันโดนตรงไหนวะ
ไม่เอาไม่เอา
แกงแม็กคุย
บ้าประกาศครูดาวให้
อ๋อนี่พี่ซันเหรอ
พี่เลิฟพี่เลิฟพี่เลิฟ
อ๋อพี่เลิฟเหรอ
ไม่ได้ยินอ่ะ
ไอ้ผมเมื่อกี้เขาบอกว่ามึงมีเสียง เมื่อกี้มันเล่นเอาอีกแล้วพี่อาการหน่อย
ไม่ พูดจริงนะทำไมติดเล่นกันจัง
เงียบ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 รอเพื่อนตื่นมาให้หมดรอเงียบเงียบเงียบจะพูด
พี่ผมขอนิดนึงพี่เมื่อกี้เขาจะลั่นเราเลยพี่เมื่อกี้เขาลั่นผมละ
เออก็ลั่นไปเฮ้ย
เออลั่นไปเลย
มึงจะสนใจทำส้นตีนเลยวะไอ้เหี้ยด่ามาก็ด่ากลับดิเป็นเหี้ยอะไร
ไอ้โป
เออว่า
โปต้องใช้แผนยายายินังแล้ววะ
เออไม่มึงก็เล่าภาพรวมเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้น
มันโดนอ้อมหลังมาไหมอ่ะ
โดนอ้อมหลังก็คือหลังบ้านแตกถูกไหม
ใช่โดนอ้อมหลังมา3-4 ตัวไม่มีใครนี่ไม่มีใครไปรับ
หลังบ้านมีอยู่แค่2 คนเอง
มีแค่2 คน3 คนหายหมดเลย
ทำไมเปลี่ยนบ้านช้าจังวะเลน
กู
ตาย
ไอ้เหี้ยกูย้ายศพอยู่เว้ยตอนแรกอะเพราะว่ากักเราก็ต้องย้ายศพไงมันอ้อมมา3ตัว4ตัว3 4ตัว
ไอ้เหี้ยมึงเอาอีกแล้วนะกลางไฟไม่ถือศพกันเลยนะกูบอกให้นะ
กู
เอาอีกแล้ว
ดึงช้า
ตีไปโคตรเยอะเลยมึงต้องดึงศพไปกันหน่อยดิวะมึงต้องเล่นไวๆดิ
มึงช้าดิกูบอกว่าไงอย่าประมาทดิสัตว์ไอ้เหี้ยเห็นไฟจบแล้วนี่หรอติดเล่นหรอไอ้สัตว์ไอ้กูตอบดิติดเล่นหรอไอ้สัตว์
ตะโกนไปไม่ต้องตะโกนหรอกไอ้เหี้ยมึงพูดปกติ
มาเอาใหม่นะเอาใหม่นะเอาใหม่นะมาใจเย็นใจเย็นทุกคน reset นะมึงดึงศพเร็วๆนะมึงดึงศพให้จนชินนะมึงดึงให้ชินนะมึงดึงเอาให้ชินหน่อยได้เปล่าวะ
มาเดี๋ยวรอบนี้กูจะบอก ลงรถ
มาลงเลยมา
รอบนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะดูก่อนมันจะเล่นไงโยกย้ายที่อะไรของมันนักหนาวไอ้สัตว์
จอเนิน
เอาเหอะเนินเอาเหอะมาเหอะมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดึงศพมาดีบอกให้ดึงศพมาตรงกลางไม่มีดึงศพมาเลยเฮียแม่งต้องให้พวกกูดึงขึ้นไปสุดแล้วก็ดึงมาสุดเพื่ออะไรวะน้อง
เป็นมันลั่น
รักเพื่อนเยอะๆหน่อยครับพี่รักเพื่อนเยอะๆหน่อยรักเพื่อนเยอะๆหน่อย
ไอ้เหี้ยมึงชนะแล้วมึงไม่เอาเพื่อนเลย
มามึงขึ้นเนินมามึงขึ้นตามกูมามึงขึ้นตามกูมาให้หมดเลยมึงขึ้นตามเนินตามกูมาให้หมดเลย
รักเพื่อนเยอะๆอุ้มศพมันไม่มีอะไรเลยแก๊งมันอ่ะอุ้มรักเพื่อนก็พอ
เล่น
อุ้มศพเพื่อนเมื่อกี้มึงไม่อุ้มศพเพื่อนเว้ย
เล่นพยายามกักที่โล่งๆนะเล่นเคลียร์ป่ะตรงเนี้ย
เออ
ตรงนั้นอะโล่งๆเลยเอาตรงนั้นเลยมาถอย
ได้ศพช่วยดึงศพมาปล่อยไว้ให้ทีนะครับ
มา
ช่วยกูดึงศพหน่อยเว้ยมาดิ
มาออกมาดิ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 ออกมา
แผ่หน่อยแผ่หน่อยเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะแผ่หน่อยมา
ช่วยเวสเตียหน่อยเว้ยมึงอย่างงอดิช่วยเวส
เดี๋ยวมันชุบมา
เราเพื่อนเยอะนะเว้ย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 
ไม่ลงนะ
บ้านหลังบ้าน
กันนะเว้ยดึงศพเพื่อนนะเว้ย
ทะลุทะลุทะลุขึ้นไปทะลุขึ้นไปเลยทะลุเลยทะลุทะลุขึ้นมา
ทะลุเลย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 
ดึงศพดิดึงศพดิ
ทะลุขึ้นมาทะลุขึ้นมา
เอาศพมากักบ้านมาดิเอาศพมากักบ้านมาดิ
ขึ้นมาหลังบ้านเราทะลุขึ้นมาไปอย่าไปเล่นหลังบ้านไปเล่นกลางไฟ
ไปเล่นกับเพื่อนตรงกลางไฟเลยไปเล่นกลางไฟเลยไปเล่นกลางไฟเลย
ทะลุขึ้นมามาเล่นกลางไฟกับเพื่อน
ใครยังอยู่ไปทะลุมาบ้าน
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิขึ้นมาดิขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เปลี่ยนมีดได้นะเปลี่ยนมีดได้นะไอ้สี่ลี่เปลี่ยนมีดได้ลี่
หาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อย
ตายยังวงด่าเล่นก่อนเล่นก่อนยัง
ศพเพื่อน
หลังบ้านเราเสาแดงขึ้นมาเสาแดงไปเล่นกลางไฟ
อย่าดิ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 
เฮ้ยเพื่อนนอนอยู่สองอ่ะเห็นเปล่าเพื่อนนอนอยู่สองอ่ะ
ข้างหลังมีพี่ข้างหลังมีตัว
เล่นกลางไฟก่อนเล่นกลางไฟก่อนอย่าสนใจเล่นกลางไฟเล่นกลางไฟ
ไปอุ้มศพไปอุ้มศพไปอุ้มศพไป
เอาศพไปมึงเอาศพไปมึงอย่ามาเล่นดิไอ้สัตว์เฮ้ยเล่นมึงจะเล่นน้ำเหี้ยอะไรเยอะแยะไอ้ควายกูบอกให้เอาศพไป
เอาศพมาเอาศพมาเอาศพมากลางไฟเอาศพมา
น้องเอาศพไปเอาศพไป
มาเล่นตรงนั้นหน่อยได้บ้านเขาอ่ะมันตรงบ้านเขาหน่อย
ไอหัวทองต่อย
เฮ้ยไอสัตว์ฟังกูนะกากศพหน่อยอย่าติดเล่นไอสัตว์มึงอย่าติด
คุยอะไร
แทงโดนกูยับเลยสัตว์เล่นด้วยกันดีๆดิ
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยค่อยๆเล่นเหมือนค่อยๆเล่น เห็นเพื่อนตายข้างหลังปะเต็มเลยเห็นปะเห็นปะ
อะไรนะพี่อะไรนะพี่
ข้างหลังเห็นไหมเพื่อนตายนั่นน่ะข้างหลังอะเห็นปะหลังมึงอะ
ไอ้ตรงกลางเลิกตามดิมึงกลับมาเอาเพื่อนก่อนดิมึงกลับมาเอาเพื่อนก่อนดิ
เล่นหลังบ้านเล่นหลังบ้านมัน
กลับมาเอาเพื่อนก่อนดิกลับมาเอาเพื่อนก่อนดิ
มาเล่นหลังบ้านตรงรถปล่อยไปเหี้ยหัวเขียวไปมันชุบไปมาเล่นหลังบ้านกับพี่มา
ชุบแล้ว
เล่นหลังบ้านมันพี่บ้านนี้เกิดมาแล้วตัวนี้เกิดมาแล้ว
กลับไปเอาเพื่อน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 
เป้าเล่นเยอะไปเป้า กูเองกูคนเดียวก็พอเล่นเยอะไปเป้า
คุยกันคุยกัน
ขึ้นมาพร้อมกันขึ้น
มาพร้อมกันพร้อมกันรอก่อนรอก่อนพร้อมกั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 นตามมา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  ตามมาตามมาเล่นซ้ายเล่นซ้ายเล่นซ้ายก่อนเล่นซ้ายก่อนตามมาตามมาตามมาซ้ายก่อนซ้ายก่อนซ้ายก่อนเคลียร์เทียจุดเคลียร์เทียจุดซ้ายก่อนซ้ายก่อนซ้ายก่อนเอาดิระเบิดดิ
กูเล่นตรงซ้ายรถแดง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 เล่นรถแดงเล่นฝั่งรถแดง
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน เอาเพื่อนดีเอาเพื่อนต่อกูดิเอาเพื่อนต่อกูดิเอาเพื่อนต่อกูดิเอาเพื่อนเพื่อนโดนเอาไปเฮ้ย เพื่อนโดนเอาไปเฮ้ย
หลังบ้านระวังหลังบ้านระวัง
ย้ายไปหน่อยย้ายไป
เฮ้ยย้าย
อุ้มไปย้ายทางขวา
เขาเพียบเลยว่ะ
เพื่อนทันไหม
เพื่อนตายเพื่อนตายมาเขาเยอะมาเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเพื่อนตายสามเพื่อนตายสามเฮ้ย เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนขึ้นมา
นอนนะเพื่อนหายจากวอนะทุกคนดูเพื่อนด้วยนะ
เขาเพื่อนเรา
เอาเพื่อนเยอะๆ
ดีทำดีๆทำดีๆเราอยู่เยอะเราอย่าเล่นแน่อย่าเล่นแน่อย่าเล่นแน่กูขอเลยอย่าเล่นแน่
เอาศพมาตรงเอาศพมาตรงตรงที่มันจอดรถตั้งแต่แรกอ่ะ
เล่นดีๆเล่นดีๆเล่นดีๆตั้งใจตั้งใจหน่อยตั้งใจ
มาเล่นด้วยกันอย่าแยกดิมาเล่นด้วยกันที่บนดินใคร
เล่นด้วยกันกลับมาเล่นด้วยศพมาเล่นด้วยศพมาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกัน
ศพมันมาศพมันมาพี่แล้วศพมันมา
ดึงศพมาเลยใจเยอะ
กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
ใจเย็นน้องยังไม่คืนเล่นตรงกลางก่อน
มาเสาแดงเอามาเสาแดงนี้เอาศพมาเสาแดงนี้
มารับตรงกลางหน่อยขึ้นมารับ
เอาศพไปเอาศพไปเอาศพไป
ขึ้นมารับเขาหน่อยขึ้นมารับเขาหน่อยขึ้นมารับขึ้นมารับเขาหน่อยเพื่อน
กูรับให้อยู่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 กูรับกูค้ำให้อยู่ไอ้สัตว์รออย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไปมึงอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไป เคลียร์เคลียร์เคลียร์
กลับมารอรับกลับมากลับมา
รอนี่ฟังรับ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 
กลับมาเฝ้าศพ
ตีตายแล้วศพออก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 เอาศพออกเอาศพออกตีตายแล้วศพออก
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนกลับไปหลักเอาเพื่อนกลับไปหลัก
ปล่อยศพปล่อยตรงกลางปล่อยตรงกลาง
เอาเพื่อนกลับไปหลักเอาเพื่อนกลับไปหลักเอาเพื่อนกลับไปหลักสวยตีไปอุ้มไปไวอุ้มไปไวเฮ้ยมันจะทะลุไปเอาศพมึงต้องเคลียร์ให้ได้นะอุ้มไปไวอุ้มไปไวอุ้มไปไว
หลังบ้านเติมหน่อยหลังบ้านเซตหลังบ้าน
ไหวหลังบ้าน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 ไหว
หลังบ้านอยู่ให้ครบ
ทะลุให้หมดตีให้หมดเอาเพื่อนนี้
ดันเอาเพื่อนดันเอาเพื่อน
หนึ่งเล่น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 หนึ่งมันไม่เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนนี้เพื่อนก่อนเอาเพื่อนนี้เอาเพื่อนนี้เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนพี่เอาเพื่อนก่อนพี่เอาเพื่อนก่อน
รวมหลังบ้าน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  รวมหลังบ้าน รวมหลังบ้านปิดตัวชุบปิดตัวชุบไอ้สัตว์ปิดตัวชุบไอ้สัตว์
มีเสียงไอ้สัตว์
มึงย้ายไป
มันไม่ได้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 มันไม่ไอ้สัตว์มันไม่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกากไอ้สัตว์
ไอ้กากไอ้กากไอ้กาก
เป็นเหี้ยอะไร
มัน
คุยอะไร
เฮ้ยมึงพูด
บูทหลัง
ไหนควายพูดว่าตายเฮีย
มือว่างขยับศพไปเพื่อนหน่อย
โอ้ยเหี้ย
ช่วยยันช่วยเพื่อนยันหน่อยเอ้ยเพื่อนห่วงเยอะช่วยเพื่อนยันหน่อยเพื่อนเฮ้ย
ตั้งใจเล่นนี่เฮียอย่า
มีคุยอะไรมึงมึงทำคุยอะไรมึงไอ้
เหี้ยอะไรมีเสียงไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร
หมดไปด่ามันหมดป่ะหมดป่ะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้ทุเรศ ไอ้ต้นตีนไอ้เหี้ยควาย
มึงเหี้ยปีเข้ามาไอ้เหี้ย ควายเหี้ยกระจอกไอ้ควาย
ไอ้พวกไรชื่อไรแซ่ไอ้เหี้ยสูงเรียนไอ้ขยะ
เป็นไรกันอ่ะเฮ้ย
ภาษาแป๊บเดียวมึงหัวเสียกันแล้วไอ้เหี้ยควยเพื่อนก็ไม่ไปเติมไม่ใช่มึงมาด่าศพนะเดี๋ยวนะไอ้สัตว์
ไอ้อ่ะแต่ละคนหลายคนนะ มึงมาขึ้นรถให้หมดดิมึงมาคุยมึงมาขึ้นให้หมดดิมึงขึ้นรถต่อก่อนตอนเนี้ยมึงมาขึ้นรถคุยกับกูให้หมดเลย
สักจะสักกระดาไอ้สัตว์
ไอ้หมึกมึงใจเย็นดิไอ้เลนมึงด้วยมึงฟังกูตอนนี้มึงใจเย็นนะมึงหลุดอะไรกันวะ
เอ้ยตอนเนี้ยภาพเกมเรามันดีขึ้นเยอะเว้ยเฮียมึงเป็นรายการเดี๋ยวค่อยๆคุยดิไอ้ซาดโอ้โหเพื่อนเป็นรายการ
พี่น้องขับรถมารับหน่อยพี่น้อง
เดี๋ยวถ้าใคร
ช่วยหมดเลยวะ
ค่อยๆคุยดิ จะเอาอารมณ์ปะทะกันทำไมล่ะเอา
พี่มึงใจเย็นพี่มึงพี่มึงไหนพี่มึงขึ้นรถมา
เป้า
ไอ้หมึกกูเข้าใจ มึงหัวร้อนแต่มึงก็ใจเย็นดิมึงเพื่อนนะเว้ยไอ้เลนมันเพื่อนมึงนะเว้ยไอ้สัตว์จะมาด่ากันทำไมวะ
คุยกันไม่ได้หรือไงเฮียโตไรควาย มึงคุยกันที่ไหนถึงไหนละเราจะคุยอะไรกันเมื่อกี้เข้าแผนเลยใครยังไม่ได้เข้าวอลอีก3คน
คือมึงจะเล่นใครเล่นมันใช่ป่ะคือยังไงวะแต่ละคนเนี่ย มึงฟังกันสิมึงคุยกันสิ คือเมื่อกี้หลังบ้านมันเยอะไปทำไมมึงไม่ดันขึ้นมา
เพื่อนหายป่ะเพื่อนหายป่ะ
เดี๋ยวเขาก็ชุบเดี๋ยวเขาก็ชุบเดี๋ยวเขาก็ชุบ